หนูลุกมาคุยกับปู่แล้วลูก หือ หนูงอแงนะวันนี้นะ หนูงอแงนะวันนี้นะ หนูโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะลูกหนูโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว ภาพไม่ค่อยชัดเลย มันมืดด้วยนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย หนูงอแงนะวันนี้หนูเจ็บใช่ไหมลูก หนูงอแงหนูเจ็บเนอะ หนูไม่นอนเลย ทำไมหนูไม่นอนอ่ะลูก หือ ทำไมหนูไม่นอนหนูไม่ง่วงเลยเหรอ หนูหลอกให้อุ้มนี่นะ หนูหลอกให้อุ้มเดินนี่นะ โอเค เดี๋ยวส่งให้ปู่ดูนะ เดี๋ยวพ่อส่งให้ปู่ดูนะลูกเนาะเนาะ เนาะ โอเค อารมณ์ดีแล้วโอเค